ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นไทยรอบเย็นของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกแปด แนวทางวันนี้วิ่งรูด สี่ กับ เจ็ด ฟัน สี่ จ่อ สี่สอง สี่สาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง และ เจ็ดสาม เม็ดเดียว สี่แปด ชุด สาม ตัว หกสี่แปด เก้าสี่สอง และ สามเจ็ดแปด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ